สวัสดีค่ะ คุณครูแนนค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าหัวข้ออะไรบ้างที่เราเรียนในเรื่องอสมการนี้ หัวข้อที่หนึ่งค่ะ แนะนำอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว หัวข้อที่สอง คำตอบของอสมการ หัวข้อที่สาม การแก้อสมการ และหัวข้อสุดท้ายในเรื่องนี้ก็คือ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวค่ะ เด็กๆเคยเรียนเรื่องสมการมาแล้วใช่ไหมคะ สมการก็คือประโยคสัญลักษณ์ที่ใช้เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของมสามนะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับอสมการที่มีออ่างเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวอ่างก็คือแปลว่าไม่เนาะ ไม่ใช่สมการก็คือเครื่องหมายอสมการนั่นเองนะคะ ฉะนั้นอสมการก็คือประโยคที่แสดงความสัมพันธ์ของจำนวนโดยมีสัญลักษณ์ดังต่อไปนี้ สัญลักษณ์ที่เราต้องเรียนกันนะคะในเทอมนี้ก็คือได้แก่เครื่องหมายมากกว่านะคะ เครื่องหมายน้อยกว่า เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับ และเครื่องหมายสุดท้ายคือไม่เท่ากับนั่นเองค่ะ มาลองดูกันนะคะว่าเราจะเข้าใจเครื่องหมายมากน้อยเพียงใดนะคะอะลองยกตัวอย่างให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์นิดนึงนะคะ เช่น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ มีบะหมี่ห้ากระป๋อง หมายความว่าไงคะ มีบะหมี่มากกว่าห้ากระป๋อง ก็คือมีตั้งแต่ หก เจ็ด แปด เก้า กระป๋องนั่นเอง ถูกไหมคะ ต่อไป มีผลไม้น้อยกว่าห้าชนิด แสดงว่ามีกี่ชนิดคะ มีตั้งแต่ สี่ สาม สอง หนึ่ง ชนิดนั่นเองนะคะ ต่อไปเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ มีแอลกอฮอล์มากกว่าหรือเท่ากับเจ็ด ก็แสดงว่ามีตั้งแต่ เจ็ด แปด เก้า สิบ ขวดนั่นเองนะคะ ต่อไปเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ โอ้โห เห็นแล้วไก่ทอดน่าทานมากเลย <laughs> นะคะ มีน่องไก่น้อยกว่าเท่ากับสิบชิ้น หมายความว่าไงคะ ก็มีตั้งแต่ สิบ เก้า แปด เจ็ด นั่นเอง และเครื่องหมายสุดท้ายนะคะ ก็คือไม่เท่ากับนั่นเองนะคะ ทีนี้เราลองมาทำความรู้จักเครื่องหมายแต่ละชนิดกันนะคะ ว่าเรายังจำได้ไหมเมื่อสักครู่นี้ทวนให้ไปนะคะ เครื่องหมายแรกที่เรารู้ก็คือเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมาย มากกว่านะ เช่น A มากกว่า B เราก็เขียนว่า A มากกว่า B ต่อไปเครื่องหมายที่สอง เราใช้ชื่อว่าเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ตัวอย่างเช่น M น้อยกว่า N นะคะ ต่อไปมาดูเครื่องหมายที่สามกัน เครื่องหมายนี้เราเรียกว่าเครื่องหมาย มากกว่า หรือ หรืออะไรคะ หรือเท่ากับนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น เก้า มากกว่าเท่ากับเก้า ได้ไหมคะ เก้า มากกว่าเท่ากับเก้า เป็นอสมการไหม เป็น เป็นอสมการ ฉะนั้น เก้า ก็เท่ากับเก้า ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นอสมการที่เป็นจริง ต่อไป แปด มากกว่าเท่ากับเก้า เป็นอสมการไหมคะ เป็นอสมการ แต่เป็นอสมการที่ไม่เป็นจริง ก็คือเป็นอสมการที่เป็นเท็จนั่นเองนะคะ ดังนั้นถามว่าแปดมากกว่าเก้าจริงไหม ไม่จริงนะคะ จึงเป็นอสมการที่เป็นเท็จนะคะ ต่อไปเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายน้อยกว่า หรือเท่ากับ เช่น ห้า น้อยกว่าหรือเท่ากับห้า จริงไหมเอ่ย จริง เพราะห้าก็เท่ากับห้า จึงเป็นอสมการที่เป็นจริง ต่อไป สาม นะคะ น้อยกว่าเท่ากับหนึ่ง จริงไหมอะ สามมาน้อยกว่าหนึ่งจริงไหม ไม่จริง แต่ถามว่าสามน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งอะเป็นอสมการไหม เป็นอสมการ เพราะมีเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายอสมการอยู่ แต่มันเป็นอสมการที่เป็นเท็จนะคะ ต่อไปเครื่องหมายสุดท้ายที่เราต้องรู้ก็คือ เครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองนะคะ เครื่องหมายไม่เท่ากับ เช่น ห้า ไม่เท่ากับสาม เป็นอสมการไหมอะ เป็นปะ เป็นอสมการ ก็มันห้าไม่เท่ากับสามจริงๆอะ ใช่ไหม จึงเป็นอสมการที่เป็นจริงนะคะ ต่อไปมาดู ส อง ไม่เท่ากับสอง แสดงว่าสองมันเท่ากับสองไหมสองมันเท่ากับสองแต่บอกว่าสองมันเท่ากับสองจริงไหมไม่จริงก็แสดงว่านี้เป็นอสมการที่เป็นเท็จโอเคไหมคะ ทีนี้เราก็รู้เครื่องหมายแต่ละประเภทกันแล้วว่าใช้ยังไงอะไรยังไงกันเดี๋ยวเราลองไปลองทำกันดูลุยเลย ทีนี้เราลองมาเขียนประโยคเกี่ยวกับจำนวนต่อไปนี้โดยใช้สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์กันค่ะ เด็กๆคะ ลองดูกันนะคะว่าภายใต้เงื่อนไขของแต่ละข้อนะคะ ภายใต้ประโยคที่เขาให้กันมานั้นแต่ละข้อโจทย์เขาให้อะไรกันมาบ้างนะอย่างข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า ผลบวก ของห้า ห้า กับสี่ก็แสดงว่ามีห้า มีสี่เขาดำเนินการยังไงคะดำเนินการด้วยการบวกกันอืม เขาทำไมกันค่ะมากกว่าอ่ามากกว่ามากกว่าอะไรมากกว่าเจ็ดฉะนั้นประโยคในข้อนี้นะคะประโยคที่เราจะเขียนได้ในข้อนี้ก็คือห้า บวก สี่ มากกว่าเจ็ด อ่าง่ายไหมคะง่ายต่อไปในข้อที่สอง โจทย์ให้ว่า ผลต่างของสิบหกกับแปดน้อยกว่าเก้า ฉะนั้นผลต่างของของอะไรกับอะไรของสิบหกกับอะไรคะกับแปดอ่ะอันนี้สิบหกนะ อันนี้แปดนะเขาทำไงกันผลต่างกันก็คือ สิบหกลบแปด น้อยกว่าน้อยก็ใส่น้อยกว่าน้อยกว่าเท่าไหร่ น้อยกว่าเก้าอ่ะน้อยกว่าเก้า โอเคไหมคะ สิบหกลบแปดน้อยกว่าเก้า ต่อไปข้อที่สาม โจทย์บอกว่าผลต่างของสามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งกับสองไม่ถึงสิบ ผลต่างอืม ของ ของอะไรอ่ะสามเท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งกับสอง อ้าวเมื่อกี้มีของ มีของอีกแล้วแสดงว่าสามตัวนี้เป็นของใครสามตัวนี้เป็นของจำนวนจำนวนหนึ่งทีนี้จำนวนจำนวนหนึ่งคืออะไรเราทราบไหมไม่ทราบฉะนั้นจึง กำหนดให้จำนวนหนึ่งเป็น x ละกันนะคะ กับอะไรคะกับสองแสดงว่าข้อนี้เราจะสามารถเขียนได้เป็น สาม เอ็กซ์ นะคะ ผลต่างของ สาม เอ็กซ์ กับอะไรลูก ผลต่างของ สาม เอ็กซ์ ลบสอง ไม่ถึงสิบก็คือน้อยกว่าสิบนั่นเองอ้าวเครื่องหมายลบกูหายไปไหน สาม เอ็กซ์ ลบสองน้อยกว่าสิบนะคะข้อนี้โอเคไหมอ่าต่อไปดูข้อต่อไปที่โจทย์บอกว่าผลบวก ผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งอ่าจำนวนจำนวนหนึ่งตรงนี้เรากำหนดให้เป็น x จำนวนหนึ่งกับสิบห้าอ่าใส่เลยสิบห้าไม่เกินยี่สิบสี่ฉะนั้นไม่เกินยี่สิบสี่ตัวนี้ไม่เกินก็คืออะไรน้อยกว่าเท่ากับก็มันไม่เกินนี้อ่ะไม่เกินก็ต้องน้อยกว่าเท่ากับถูกไหมคะน้อยกว่าเท่ากับยี่สิบสี่ฉะนั้นเราจะสามารถเขียนได้เป็น x อ่ะมันบวกนะ x บวกสิบห้า x บวกสิบห้าไม่เกินยี่สิบสี่ต่อไปข้อห้าค่ะโจทย์บอกว่าห้าเท่าของผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งกับสองไม่น้อยกว่าสิบเจ็ดแสดงว่าอะไรคะแสดงว่าอันนี้ห้านะห้าเท่าอืมพักไว้ก่อนทีนี้มันมีของกับของมาแยะมันมีของตัวนี้คุณแอนแล้วก็มีของตรงนี้อีกแสดงว่าผลต่างตัวนี้เป็นของของจำนวนจำนวนหนึ่งเราจึงกำหนดจำนวนจำนวนเนี้ยให้เป็น x ก่อนนะคะ x และ x ดำเนินการกับอะไรอ่ะมันต่างกันไงก็คือ x ลบอะไรลบกับสองไม่น้อยก็แสดงว่าคำว่าไม่น้อยมันไม่น้อยเลยนะเนี่ยมันไม่น้อยคือต้องมากกว่าเท่ากับมากกว่าเท่ากับอะไรสิบเจ็ดอ่ะทีนี้เราลองมาเขียนกันดูนะจะได้เป็นอะไรห้าเท่าของแสดงว่าไอ้ของตัวเนี้ยมันจะต้องเป็นเจ้าของของไอ้ก้อนทั้งก้อนแน่ๆเลยใช่ไหมเราก็จะได้เป็นห้านะคะห้าเท่าของผลต่างจำนวนจำนวนหนึ่งก็คือห้าเท่าของผลต่างจำนวน x ลบสองนะคะไม่น้อยกว่าสิบเจ็ดก็คืออันนี้มีไม่น้อยก็คือมากกว่านั่นเองต่อไปข้อหก เศษสองส่วนสามของผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับห้าทีนี้มันมีคำว่าของเห็นไหมกับของของตัวนี้ก็คือสองส่วนสามเป็นของของก้อนนี้ทั้งก้อนนั่นหมายความว่าผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับห้าจำนวนจำนวนหนึ่งตรงนี้เราให้เป็น x โอเคไหมคะกับห้าเขาทำอะไรกันเขาบวกกันแสดงว่าก้อนนี้ที่ครูเขียนไว้เนี่ยก็คือ x บวกห้านั่นเองไม่เท่ากับนะมาแล้วไม่เท่ากับมานี่เลยไม่เท่ากับสามสิบดังนั้นข้อนี้เราจะสามารถเขียนได้เป็นสองส่วนสามของของก้อนนี้ทั้งก้อนเลยก็คือ x บวกห้าไม่เท่ากับสามสิ เห็นไหมคะว่า keyword ของแต่ละข้อเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ไม่ได้ยากเลยเนาะ หลังจากที่เราดูกันแล้วนะคะ ดังนั้นเด็กๆก็ลองฝึกฝนทำดูนะคะ คุณครูได้ทำเอาไว้ แปด ข้อนะคะ ลองดูว่าทำกันได้ไหม ถ้าไม่ได้ยังไงก็สามารถดูเฉลยได้ต่อไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ลองฝึกฝนกัน ไม่มีความสำเร็จใดจะปราศจากความพยายามนะคะ เด็กๆ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไงแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ในช่อง YouTube Channel ได้ที่ตลอนออนไลน์นั่นเอง เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ